บี ซี เอ็ม <coughs> บอลช็อตกวาดซ้ายไปครับ ฝั่งด้านเซรีลีครับจัดการด้าน ดี เอ็ม ไปฮะ ช่วงนี้ฟอร์ม OG แปลกๆครับ ผมว่า ปรับไอตัวชูแวตมาแล้วก็มีชาเป็นโค้ชมันก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ฮะ คือคนหนึ่งมุ่งเป็นโค้ชมานานแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็น player อีกคนหนึ่งก็กึ่งโค้ชกึ่ง player กระท่อนกระแท่นไป โครงสร้างทีมก็เลยบิดเบี้ยวฮะอาจจะไม่แพ็คแน่นเหมือนแต่ก่อน บิงมาดักครับผม สกรีนไปทีครับท่านควิน ฝั่งตัวของชูก็ไงต่อละลายไปเรียบร้อยครับ โดนนั่นควินมาฮะควินและควีนครับเงินหนึ่งสองสามตอนนี้เป็นของกาเดียเตอร์ฮะ อิลูมิเนตเวฟครับใส่ฮะที่โทฟูจุกๆอยู่
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
มีบูทวาร์ปแล้วก็อาจจะ มีเวสเซลหรือเปล่าฮะทางนั้นคีเปอร์ หรือไม่ก็ตามสถานการณ์ไปสกีครับดักไฮกราว แล้วก็ชาโดว์สไตครับอันติกีดไปเลยครับฝั่งนี้โรลลิ่งขัดไปก่อนครับแต่ตามย้ำได้ครับควิน เดือดจัดเดือดจริงครับผม ด้านนี้ครับเพนิเทนครับเหนืดกันไว้ใส่ตัวของควีนครับ ลูบิกยกครับช่วยไปก่อนยูรกีพยายามล่าครับทางด้านฝั่งโทฟูหรือเปล่าวอร์ดักตรงนี้ โดดมาผมแล้วก็ยังไงดีครับโรลลิ่งบาวเดอร์เกี่ยวลงไม่ได้เดินพยายามไต่ทางด้านโอของเนี่ยเนจะกราฟไม่ทันครับ
Do Radiant's bottom
ละลายไป ก่อนครับสำหรับนั้นโทฟูฮะ ฟาร์มก่อนครับตอนนี้ทางด้าน OG ครับ ฟาร์มกันไป ยิงเคอมาต่อฮะ ตัดมาอันนาบอกคิลลิ่งสปรีครับ ควินส์ครับผม สโมกมาแล้วครับโทฟูควินเนี่ยทำเกมมันต่อฮะ บีบกดดันไม่ให้ทางด้าน OG ได้ฟาร์มสูงสโมกแตกครับ ครีเปิดแล้วก็อันติกีดเข้าหลังฮะ บี ซี เอ็ม เรียบร้อยครับ ไทกายูริกิครับมาต่อฮะโรลลิ่งครับจี้เข้าไปครับไทกา แต่หินสโลเรียนโทฟูครับสลากเกี่ยวมาเต็มๆครับก๊อปปี้ มาเป็นดาร์คแพทแต่หนีไม่พ้นอยู่แล้วฮะ เรียบร้อย แต่จ้วงมาครับอัดเต็มครับที่ได้โดของโทฟู ให้ว่ารอหยุดไว้ครับอัดเต็มที่เอิร์ธสปีดครับ ด้านของฝั่งเอิร์ธสปีดก็ไม่รอดครับไทกาชาโดแดนหนีเลยครับยูริกิ วิ่งตามมาควิน กดวาร์ปทันหรือเปล่าแล้วโดนลูดขาไปครับโอเวอร์โกรดดึงจับเล่ามาเซเลลิยูริกิครับละลายไปเรียบร้อยฮะ mega kill ครับ ของทางด้านควินแล้วแล้วควินครับไถ tower ด้านล่างมา ฮะ
Did Radiant's bottom tower just
สิบห้านาทีเงินทะยานไปเป็น แปดเค
Don't answer that.
ครับ
Radiant's middle tower is under
ตรง กลางนี้ครับจีเข้ามา ยังไงกันต่อโซลบลายบอกสไลด์ไปเลยครับแล้วกดนั่นพิกโพ หนีไกลที่สุดหรือเปล่าใช้ลิมเนตมาไม่โดนนะทางด้านนี้เอาคีป่ามาสตันสตันย้ำต่อกับเชน ไซเลนเปิดไปแล้วไปดิ้งไลท์แล้วดูดเลือดอิลิมิเนตเวฟต่อครับโรลลิ่งกิ๊กเข้ามาไม่โดนครับโดนด้านดาวเจอร์ผลักออกแล้วก็มาริช็อตเคลียร์คีบออกไปฮะ มีเกราะลิฟวิ่งอาร์เมอร์ครับจากนั่นฝั่งเดียมเอกเตอร์ครับมาแน่นๆขวาได้กราฟไว้แล้วก็อันตีครับกรีดลงเต็มๆก็ควิน
Dire's middle tower is under
รอดหรือเปล่านั่นไทกะเข้ามาอย่างนี้ขวานคุยยังเข้าไปครับลงหลังไทกะครับตายฮะเอสเก็บไปได้ แล้วนี่เฮมโอลอดครับงัดเลยครับใส่นั่นฝั่งชูชูก็หนีไม่พ้นครับแตกพ่ายมาครับทาวเวอร์ นั่นละฮะมีข้อสงสัยครับ ทางด้านเชนนี่ เอามาแพ็คเอามาลุยจริงๆเล่นเหนื่อยอยู่ เดินโผล่ แหลมๆมาควีนมี
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
เอจิตครับผมก็เลยเปรี้ยวซ่าได้ สลากเปียดเข้ามาจังหวะนี้กระโดดถึงโทพวกเราอีบิดเนินไว้ออกสไลด์ถอยออกมา ควีนเบนครับยัดเน้นๆไปฝั่งนี้จี้ใส่ควีนครับ ยังไงต่อควีนตีอัดเข้าไปเต็มๆว่าสลากระเบิดไปเรียบร้อยก็อยู่กี่โอ้ตอนที่จับล็อกต่อพร้อมเนจกราฟครับเดินไม่ออกครับไทยการละลายไปส่วนด้านฝั่งดีครับเดดพเวทเปิดเอ็กโซคิซึมจะดีบุญวาโดนเขารุมไปครับโดนบัตติช็อตกวาดจังหวะนี้ทริปเปิลคิวและทีมไว้ไปเลยฮะ ทางด้านตัวของฝั่ง OG ครับ
Radiant's top tower.
โดนกาดิเอเตอร์บทสดครับ จับจดจริงๆ จี จี คอเลยครับเรียบร้อยฮะ โอ้
Tower is under attack.
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ โอ้แล้ว tower ไปไวด้วยฮะบินมาเตอร์เข้ามาแพ็ค จบเกมในสิบเจ็ดนาทีเกือบสิบแปดนาทีฮะ ระเบิดไฟครับลงไปฮะ ใช้ไฟผมพ่นกดดันฮะไม่ได้เลือกอัพท่านดากอนบลัดเลยฮะเพราะว่าฝั่งทีมซอก็แค่จะมาเฉือนกล้ามเนื้อหลัวๆเน้นเป็น damage กดดันแล้วก็เร่งฟาร์ม creep ดีกว่า ใช้คำว่า build skill ดีแล้วกันฮะดู creep ของนั่นควินนี่ไม่ได้แย่นะ ชูก็บอกจากการโทฟูครับอ้าวมาแบบนี้ ลูบิกครับผม พิชู สกอร์ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ OG แล้วก็ด้านฝั่งกาเดียเตอร์ฮะ ด้านของควีนครับ solo queue บี ซี เอ็ม ไปต่อฮะโอ้โห solo queue เลยเหรอวะเนี่ย ควีนโคตรเดือดเลยฮะ การแบบพ่นไฟตัดพ่นไฟตัดฮะ บี ซี เอ็ม ไปโดนทางด้านดาร์กไนท์ solo queue นี่งานยาบอยู่งานยาบอยู่นะ แอโร่ไปไม่โดนยูริกิก็โยกหลบจะจ่อฮะ โทฟูก็ไล่เคาะต่อเนี่ยครับซาซอฟหยอดลงไปครับยูริกิครับหนีไม่พ้นครับแล้วทางด้านของฝั่งชูก็ไม่รอดครับ double kill โทฟูเลยฮะโอ้โห ทำไมล่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ยังนำสองเคฟกาดิเอเตอร์ครับ
Radiant's bottom tower is under
อย่าบอกนะ ว่าภาพตัดเหมือนเกมแรกนะ ซีลิงเชียนไป ล็อกลงไว้เซเลรีครับเดินเข้าจีมาฝั่งนี้วับดักครับ แล้วก็เคาะอีกหนึ่งที
Dire's courier
ไม่รอดครับเดีย
Were you paying attention? You obviously weren't.
ต้อยติ่งและบอบบางเนี่ยคีเปอร์
Haste.
ลูนเฮดครับ ตัดกันมาโทฟูดาวเทลยัดไปครับแล้วสตาร์ซอมหยอดแล้ว บี ซี เอ็ม ตายไปเลยฮะ โดนทั้งดาวตกโดนทั้งพ่นไฟโอ้โห มันยังไงกันครับเนี่ย เรียนไม่สุด damage นี่กาเอาเอ่อทิมเบอร์ยืน mid lane ยาวๆแต่ตอนนี้โดนคิวไปฮะ สตาร์ซอมหยอดครับแล้วก็เรียบร้อยคิวลิสปีนั่นควินนะ
Jax thinks Radiant's bottom tower
แล้วตายไปสามตัวแล้วทิมเบอร์ซอ
is in his wrong.
คือทิมเบอร์ซอ mid lane เนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือต้องยืน mid lane ให้รวยจัดๆนะฮะ ไม่ใช่ตัวแบบโยกเลนไปทำเกมอะไรขนาดนั้น คือฟาร์มขาตายก่อนในช่วงแรกพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ขาตายตายรัวครับผม ตายทั้งตัว แล้วราเจอครับชกกันไป ดาก็เทลยัดลงต่อแล้วทางด้านไทกาก็เรียบร้อยฮะ
Courier is dead.
ฝั่งโทฟูก็ ไปตัดเคอร์เหลียงไทกาทิ้งอีกฮะ
А, ну, видимо, сейчас так летают.
Too scared of Radiant's top tower.
เวลนำอยู่ เจ็ดเลเวลฮะ โอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นทิมเบอร์ offlane แล้วก็เอมเบอร์ mid นะ ไปทางเซียนกันซะแล้วสตาร์ซอฟยอนแล้วครับแล้วถอยหรือเปล่าโทฟู ก็ไม่เอา sup สี่ตัวดีๆมาเล่นเนาะ
Shadows take us.
ฟาร์ม stack อยู่ครับทางฝั่งตัวของเอส ขวานจ้วงสวนกันไปครับ ให้มารอหยุดไว้ครับแอร์โลยัดลงต่อแล้วก็เรียบร้อย เนินชัยกะ ยังเวลสี่ฮะ มาเดินเกมครับเอมเบอร์สปิริต สับตรงกลางปวดราเชียวนี่เนี่ยครับ ดากอนไนสโมกมาฮะสโมกแตกดากอนเทลยัดลงต่อแล้วแอร์โลเน้นเน้นสตาร์ตอมลง
Dire's top tower is under attack.
พ่นไฟปิด ท่านฝั่งบีซีเอ็มง่ายๆฮะ ก็ปีส กิลดีเครไป
Jax thinks Radiant's bottom tower is about
แล้วก็ถอยครับ ล่างนี้ซิลิเชนเปิดมาพายรออยู่ไป ซัมมอนลุมกระทืบเลยครับไทกานี่เกือบตายครับอีกแตะเดียวเท่านั้น เกือบไปแล้วครับไทกา สนิกแชลครับเปิดมาครับที่นั่นเองครับ ซิลิเชนไปครับง้างมาจะโฮกครับผม โฮกแล้วก็วิ่งโดนยิมเน็ตเวฟแล้วก็ถึงนั่นชคลาละลายไปฮะเอส เรียบร้อย ไอชัวก็มาฟาร์มเอนเชียนครับตอนนี้
Dire's top tower has some Radiant-shaped problems. Radiant's bottom tower is under
วอร์ดไปดาวเทลยัดหรือเปล่าฮะ และแอโร่ก็เตะแล้วซาซอมทันทีเบรดไฟปิดครับควินจัดการนั่นไทกาไปเรียบร้อยฮะ ทำวงทำบอร์ดเรียบร้อยกันไป เดี๋ยวเฉือนมา จากคามป่านี่ต่อเซเลรีละลายฮะสโมกมาครับทางด้านควินสโมกแตก บุญไลชาโดบิงซันไปแล้วก็แอโลมาอย่างเงี้ยยึกยึกยึกยักกันอยู่ครับทางด้านโอของฝั่งโทฟูโดนออกไปไม่รอหยุดไว้ครับที่ลูบิกครับ แล้วตอนนี้ซัดแล้วลูบิกร่วงไปก่อนฮะส่วนทางฝั่งโทฟูก็ตายครับโดนไทกะใครครับด้านไทกะโดนดักจากเซเลริ แล้วมาจังหวะนี้ครับสเปราเปิดไปท่านบีซีเอ็มดักก็เทลเปิดย้ำต่อ บายนิ่งไลท์ครับตอนนี้ก็ทิปเชนลงมา บี ซี เอ็ม เดินลงไปครับยูโรกิครับถอย ว้าวแล้วครับเดลเชียว มีมิลาน่าพ่นไฟก็เปิดหัวให้ด้วยฮะจะได้ลาดฮิตง่ายๆฮะ สวัสดีครับมาจิมยัดรัวใส่เซเลรีฮะกดกลิมเมอร์ครับ จัดหนักครับผมเอสครับก็ บททางด้านฟังชูฮะ
Dire are scanning friendly.
วาร์ปกลับแล้ว ครับยูริกิฮะ ดาโนของฝั่งไทกะโดนดาวเทลฮะ แล้วก็แอดโลมาพอดีไหม ไม่ทันครับอืม
Radiant just fortified. Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower. Unstoppable!
จัดหนักครับผมด้านควีนครับตบเพื่อใจกา
Radiant's top tower is under attack.
ยืนรออยู่นี่ฮะ แล้วก็ทำการไถ tower ไปต่อ ควิน ด้านนี้ก็ทำคีย์ไปไรเชียว ฝั่งนี้ก็ทำคีย์เหมือนกันครับฟาร์มไปเรื่อยๆเปิดมาครับซัดกันตรงกลางหรือเปล่าครับสตันลูดไปครับที่ยิงด้านโอของฝั่งทางไหนได้ฮิวมา
Radiant's top tower is no more. Tower is under attack.
การได้อีกครับผม ดาวเทียวครับยัดลงต่อแอโร่ตายไม่ได้ขยับครับซิมเบอร์ซอ ซิมเบอร์ซอจะได้พุ่งไหมไม่ได้ครับดาวตกแบบไม่หยุดเลยตอนนี้ ด้านนี้ดาวเทลครับยัดลงมาอัดเตที่ยูริกิยูริกิตายเรียบร้อยฮะ ไทกะก็ไม่รอดครับโดนควินสอยไปฮะ
Radiant's bottom tower just fall?
ด้านล่างไปฮะ
Don't answer that.
พี เค บี เปิดถึงไว้ครับผม ดากอนเทลซัดมาจังหวะนี้ครับยังไงต่อ เข้าไป ทางด้านนี้บอมลงอ่ะเขาบอกยูริกิครับเรียบร้อยครับยิงจีมาที่นั่นไทกาอีกรอบบอกชูแอดก็ตายมาไทกาก็ไม่ไหวครับตอนนี้ ดากอนเทลยัดไปแล้วแอโร่ตามก็จีจีคอไปเลยฮะ
Radiant's middle barracks.
โอ้ยูริกิออกเลยฮะร้อนจัดร้อนจีไปสนีจ๋า เกมยังขาดนะครับท่านการดีเตอร์ครับ สองศูนย์ พูดสวัสดิ์ฮะ เราอดทนรอมาอย่างเนิ่นนานครับ เพื่อเจอเกม ยี่สิบ นาทีฮะ ร้อนจัด ไม่ไหวครับ ยี่สิบสองต่อห้า ครับใน ยี่สิบสอง นาทีฮะ เลนก็ไม่ไหว draft ก็เหนื่อยนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะมีความดีมันเกิดขึ้นมาฮะสำหรับ draft เกมสองนั่นฝั่งทีม OG ฮะ คือ Dragon Knight solo queue ทางด้านของทิมเบอร์ไปรอบแล้วโดนย้ำต่อฮะ กลางนี่ตาย สาม ตัวนะทิมเบอร์ซอ งานหนักจัดๆครับผม โดน ดี เค solo queue ไปรอบด้วยโอ้โห ภาพตัดไปแล้วหนึ่งนะฮะ ส่วนที่เหลือนี่ต้องบอกว่าทั้ง Keeper of the Light ทั้งทางด้านเทมพลานี่เหนื่อยแน่นอนฮะ เหนื่อยสุดหน้าเป็น Keeper ครับโยกไปเป็น offlane เฉยเลยฮะ แล้วคือตัวเลี้ยง offlane คือเอมเบอร์ครับ แล้วเจอกับทางด้านเลนของอันไดอิงนะ กับเนเจอร์เพดครับ เอาภาพไหนไปยืนนะ stun ท่าเยอะด้วยดิ ล็อกขาท่าเยอะด้วยครับสำหรับเอมเบอร์ต้องเกี่ยวให้โดนนะ ไม่โดน creep อันนี้ เป็นแบบ โดนฮีโร่เพียวๆครับ ให้ฮีโร่แหลมมา แต่ Gladiator กลายเป็น draft เล่นง่าย Dragon Knight โมงปุ๊บนะมิลาน่า arrow ตามครับได้ทุกอนู Primal Beast ulti ไงมิลาน่า arrow ตาม โอ้โห มันมีอะไรกลมกล่อมไหมกันเนี้ยการ set up ถามหน่อยว่า OG teamfight นี่ทิมเบอร์ต้องถึกขนาดไหนอะ ถึงจะไปรับมือรับเท้าได้ครับ ช่วงต้นกับกลางเกมนี่โดนพ่นไฟของ Dragon Knight กับดาวตกมิลาน่านี่ก็จะเป็นลมแล้ว ulti นี่จะเห็นช็อตอีกครับทีเอแทงแตกหมดแล้ว แตกเองครับตอนนี้ หยิบคือผมงงตั้งแต่แรกว่าเขามี ดี เค อยู่ทำไมต้องหยิบเทมพลามา นี่แหละคือปัญหาที่ผมสงสัยครับ เพราะว่าอาจจะเล่นยากอยู่พอประมาณเลยฮะ